สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีอย่างเป็นทางการในวันที่เราจะเดินทางกลับนะครับ
มาสามวันไม่หวัดดี
<laughs> สามวันไม่หวัดดีนะครับ เอาเป็นว่าเรารู้จักกันแบบรู้ใจแล้วกัน
เอาอันใหญ่ใส่เข้าไป
นะครับ สามวัน สามคืนสี่วันที่ผ่านมา อยากบอกว่าทริปนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าความตั้งใจของผมกับสเตฟานที่เรามาเที่ยวเวียดนามกันในครั้งก่อน แล้วเราประทับใจในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ที่นี่เราถึงได้กำเนิดเกิดขึ้นกับทริปครั้งนี้นะครับ ถามว่าคุ้มไหมครับ
ค่ะ
คนคนเที่ยวคุ้ม
คนเที่ยวคุ้ม คุ้มจริงๆ
เอสเอฟ ซี คุ้ม
อ่า ก็สิ่งที่อยากจะถามนะครับก็คือว่า
กระเป๋า
อาหารมื้อไหนอร่อยที่สุด
มื้อเมื่อคืน
มื้อไหน
มื้อเมื่อคืนอะค่ะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนเมื่อคืนที่ออกไปเองมั้งครับ
เมื่อคืน เมื่อ
ไม่ได้
เมื่อคืนตอนที่
เบียร์ต้ม
ที่เบียร์ต้มนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนเบียร์ต้มอะค่ะ
อ๋อเบียร์ต้มเหรอ
เธอเอากล่องเนี้ยเธอใส่เข้าไปดิ
อ๋อที่เราขึ้นไปกินชั้น
ใช
ในกระเป๋าหลุยอ่ะ
สองใช่ไหมครับ
่ใช่
ภัตตาคารดง
อ๋อ แล้ว
แล้วเธอก็เอา
ลักดำ
ของพี่เวท
หมวกใส่เข้าไปได้
มือนั้นแล้วก็ไอ้มือไอ้โอบามา
กับวันนี้โอบามา
โอบามาบุญบุญจ๋าโอบามาใช่ไหม
อันนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าหลุย
ค่ะอันเนี้ยสองอันเนี้ยให้ให้คะแนน
ไม่ตรง
ให้คะแนน
พอดี
ไอไอ
แล้วก็กาแฟ
นี่ใส่แบบนี้
ไอติมอร่อยไหมครับ อร่อยฮะ
ไอติมไหนไอติมไข่อะไอติมเมื่อกี้อะ
เนี่ยเธอใส่ให้ดีไม่ตรง เสียทรงแต่ไว้
โอ้ไม่
กาแฟกาแฟไข่ไม่ใช่ไอติม
ที่ตูดพอดี วางไว้ที่ก้นมันจะพอดี
เบียร์ไข่กาแฟไข่สุดยอด
เออ เบียร์ไข่กาแฟไข่
ไข่กาแฟไข่
ใช่ไหม
เป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเลย
ประทับใจ
เอาหมวกใส่เข้าไปได้ไหม
ใช่ไหมฮะประทับใจประทับใจแล้วก็
ถ้าอยาก
ปลาแซลมอน
ประทับใจ
จะโอ้โหจะแบก
วาซาบอร่อยไหมครับ
อาบอบนวด
ได้ไงวะเนี่ย
วาซาบสุดยอด
สุดยอด
แซลมอนวาซาบอร่อยไหมครับ
โอ้อันนั้นสุดสุดที่สุด
อร่อย
ประทับใจไหมที่เราไปฮาลองเบย์
โหลด โหลดไปเลย
ประทับใจมากค่ะ
หนักก็ตายจะจะแบก
ไม่เลยปิดไม่หน่อย
เดินขึ้นถ้ำเหนื่อยไหมครับ
ไม่ต้องต้องถามหม่อม
อายเขาไหม
อายทำไมอ่ะ
หัวหน้าทัวร์ไงเหนื่อย เดินขึ้นถ้ำเหนื่อย
เอาทำไมวะ
ไม่รัดเหมือนกูไง
มึงมันขี้โกงไง
แล้วก็ผูกไว้ข้างเนี้ยนี่เธอ
กูรัดไง
เออ
เอาผูกไว้ข้างกระเป๋า
ผมผมผมบอกแบบนี้แล้วกันว่า เอ่อทริปนี้เนี่ยอาจจะมี
ได้ใส่ไปในนี้มาไปมานี่มา
บกพร่องไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเรามือใหม่จริงๆ เราเพิ่งทำกันครั้งแรก แล้วก็ จะบอกว่าไม่ทำอีกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อ่ะไปรูดซิปทีนี้
<laughs> คือคือเราตั้งใจทำจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีเงินเป็นตัวตั้ง ถ้ามีเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยรูทนี้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน บอกเลยว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าอย่างราคาค่าตั๋วการบินไทยเราก็
อ่ะโดนเหรอ
แปดพัน บาทแล้ว ค่าที่นอนบนเรือเนี่ยห้องหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า แปดพัน อยู่แล้ว
โอ้เหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้เพราะว่าที่เราได้ราคานี้ด้วยก็ต้องขอบคุณน้องบอมด้วยที่พี่ชายเขาเป็นเจ้าของเรือนะครับอ่ะตบมือให้น้องบอมหน่อยครับ อ่า แล้วก็
น้องบอมขุนเนื้อด้วยนะ น้องบอมอะ
อย่างสปาอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายก็ต่อคนเนี่ย ก็หลักพัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราตั้งใจทำจริงๆนะครับ ก็ก็หวังว่าทุกคนจะพอใจแล้วก็ถ้าผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีมีบ้างนิดหน่อยก็เป็นเพราะว่าเรามือใหม่จริงจริงๆเราอยากทำให้มันดีกว่านี้ เราตั้งใจทำให้ดีกว่านี้ ครั้งหน้าครั้งหน้าผมผมบอกว่า ผมจะไปญี่ปุ่น ผมจะไปก่อน ไปไปไม่ให้ ไม่ต้องเลย
ไป
ผมจะไปสำรวจเส้นทางแบบนี้ รูทดีๆแบบนี้แล้วมาบอกกล่าวกันใครจะตามไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน นะครับ
เอาไปไหนญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นไปไหนอะ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดโอกินาวาอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนเดิมนะครับ
โอกินาว่าไม่เอา
ไม่เอา โอกินาวาไม่อร่อยอ่ะ อร่อย
อะไรอร่อย
มันเมืองจีนอ่ะ
เออเออเอออะไรอร่อยเออ
อาหาร
อาหารอะไร
เออเอา
หมูสามชั้นเนี่ยหมูสามชั้นทุก
อาหารอะไรหมูสามชั้น
เออ
วัน
ก็อาจจะเป็นฮอกไกโดนะครับที่เราจะไปแล้วก็
ฮอกไกโดดีกว่า
แล้วก
แล้วแล้วเอาวาแซบไปด้วยกินกับซีฟู้ดบนนั้น
็ อ๋อ สิ่งที่สิ่งที่ประทับใจที่สุดในรูทนี้นะครับผมผมมองว่าทุกคนเป็นมิตรที่ดีต่อกัน
ใช่ใช่น่ารักมากีเลย
ไม่ม คือผมเคยไปไปทัวร์บางทัวร์ แล้วมันจะมีแบบบางคนที่แบบเรื่องเยอะเรื่องมาก กลัวส้นตีนอ่ะพูดง่ายๆมันเลยทำให้พวกเราบางส่วนใหญ่เซ็งเบื่อ แต่ที่นี่ไม่มีเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
เย้
มาหลับอะไรตรงนี้ล่ะ
จอร์จได้ยอดมาก
และที่สำคัญนะครับขอบคุณ บริษัทกีวีประเทศไทยนะครับที่ที่ให้ที่เป็นผู้สนับสนุน ให้ผมได้ทำรุ่นนี้ด้วยนะครับกีวีเขาให้เงินพวกผมมาเพื่อที่เอามาแจกร้านนู้นร้านนี้แล้วก็พวกผมก็เลยไม่เอากำไรกับพวกคุณเอาไปเอากำไรกับกีวีแทนดีไหมครับ
อ้าวปรบมือ ขอบคุณสำหรับน้ำยาขัดรองเท้ากีวี
ไม่ใช่
อ้าว
นี่โอ้โห
อ๋อมีเหรอ
พากูตกงานแล้ว ยังไม่ทันไรเลยคุณจะตกงานเพราะคนนี้แหละ
อ้าว
เออ
นี่อุตส่าห์เล่นมุกเพื่อให้บอกให้ถูกว่าเป็นอะไรอ่าเดี๋ยวคนอื่นเข้าใจใช่ไหม
เออ เออ อ่า แล้วก็มีอะไรที่จะแนะนำกันก็บอกกันได้นะครับเผื่อครั้งหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าผมจะทำอีกหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามดูในแฟนเพจเอา แล้วก็ใน YouTube เอาแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ด้วยกันเสมอมาขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะพูดอะไรบ้างเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
แค่นี้เหรอ
ที่เป็น เอฟ ซี พวกผมครับ
โธ่
ก็ผมพูดไปหมดแล้วอ่ะ
เออเออ
เออพูดหน่อยให้ห้านาทีเลย
ครับ
อยากถามอยากถามอะไรพวกเขาเอาความรู้สึกอะไรเงี้ยแบบประทับใจตรงไหนอ่ะเอามึงมั่ง
เออประทับใจประทับใจตรง
อ่ะไม่ต้องตื่นเต้น
ประทับใจตรงไหนครับ
ลิ้นพันกันเลย
ประทับใจตรงกินเบียร์ถึงตีห้าป่ะครับ
มีความสุขไหมครับวันนั้น
โซครับ
มีใครกินเบียร์บ้างยกมือครับ <laughs> แล้วยกกันอย่างนี้ด้วยนะมองเมียก่อนมองเมียก่อนยกด้วย
ไม่มึง ไม่ มึงต้องถามว่าใครนอนตอนกี่โมงแล้วให้ยกมือ
อ๋อมีใครนอนก่อนเที่ยงคืนบ้างครับ
นี่
มีใครนอนหลังเที่ยงคืนบ้างครับ มีใครนอนหกโมงเช้าบ้างครับ
ไม่แล้วก็มีใครรำคาญไอ้ฝรั่งร้องคาราโอเกะบ้างครับ
กูเนี่ยแหละ ถ้าอยู่ผมบอกเลยนะฝรั่งคนนั้นน่ะโชคดีที่มาเวียดนาม
เออ
อ่า
เพราะคนเวียดนามเขาจะไม่มีไม่ค่อยหาเรื่องถ้ามาเมืองไทยโดนกระทืบตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแล้วคนนั้นน่ะ
ไปตั้งนานละ
มาไม่กี่คนร้องยึดไมค์เลย
เออมันยึดไมค์อ่ะ ใช่แย่มาก
ไม่ให้คนอื่นร้องเลย
เดี๋ยวพอเรากลับไปเราก็ไปอ่านข่าวนะครับว่าฝรั่งโดนคนไทยกระทืบเราก็จะดีใจอ่ะ อะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าไอ้ร้องเพลงเนี่ยไม่ต้องสงสารพวกมันครับ
เออ เอา
มาถึงนี่ยังใจร้อนอยู่เลย
เสร็จแล้วนะขอบคุณมากนะครับทุกคน
เออขอบคุณเดี๋ยวเอาเอาเอาเงินเงิน ให้ไกด์ด้วยกับคนขับด้วยนะครับเอาไกด์มารับเงินครับ
สองพระป่า
ขอบคุณไกด์ด้วยนะครับที่ดูแลพวกเราอย่างดีให้ข้อมูลพวกเรานะครับ
มารับซอง ขอบคุณค่ะ
อ่ามีมีทิปพิเศษจากพี่เวทไหมครับเดี๋ยวไปรับใต้โต๊ะ
ขอบคุณค่ะ
รับใต้โต๊ะ
รับ รับแล้วเมื่อคืน
อ๋อไปรับมาแล้วเหรอโอ้ยไปแอบให้กันมาเมื่อไหร่ อะไรเนี่ยแล้วก็ให้คนขับด้วยนะครับให้คนขับ
ก่อนละ อาลุกขึ้นปล่อยพวงมาลัยไหมคะ
เอ้ยไม่ต้องครับฝากไว้ให้ครับอ่าให้คนขับด้วยขอบคุณคนขับด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
บอกหน่อยดิ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
เอา กำเอิญไหมคะ
กำเอิญ
เออ
เออ เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งมื้อนะครับที่สนามบินนะครับเราจะกินข้าวด้วยกัน
โอเค
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะครับ
แมคโดนัลล์
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้
ชอบของชอบของ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เฝอ
เย้
ร้านร้านเฝอร้านนี้นะครับเขาจะมีคนที่เหมือนเหมือนเป็นเซลล์เด็กเสิร์ฟครับเขามาเห็นพวกผมอยู่เขาก็มาคุยกับพวกผมตั้งนานกว่าจะให้ผมพวกผมเข้าไปกิน
อืม
พวกผมก็เลยเข้าไปกิน
ไม่จริงๆเราเราเราเข้าไปจีบ
ว่าสนิทกับเด็กเสิร์ฟแล้ว เออ
เขากลัวไม่มีตังค์จ่ายเลยไม่ให้เข้า
เขาคุยตั้งนานคุยตลอดเลยแบบเออนี่จนตะล่อมพวกเราเข้าไปได้พอเรานั่งปั๊บแม่งหายเลยแล้วผู้ชายมาเสิร์ฟแทน กูคุยตั้งครึ่งชั่วโมง โดนแม่งหลอก
ถูกต้มถูกต้ม
อ่า แล้วไงแล้ววันนี้จะไปแก้แค้นเขาเหรอคะ
วันนี้จะไปแก้แค้นจะไปกินอีกร้านหนึ่ง
เที่ยวนี้ เที่ยวนี้กะจะไปฟันซะละ
ใช่ อดเลย
ยึดเลย
ไปหลับดีกว่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สนุกมากค่ะ
อ่ะรัตดาต่อ มีอะไรจะพูดอีกป่ะ อ่ะฝอย
ก็ทริปนี้ก็ที่หม่อมจัดนี่สนุกมากเลยครับ ก็คือตอนดูในคลิปใน YouTube เนี่ยดูก็อยากมา พอมาได้สัมผัสจริงรู้สึกรู้สึกดีมากๆ ก็อยากให้หม่อมจัดอีกสัก หลาย ๆ ครั้งครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดมีอีกก็จะไปอีกแน่นอน
เราไปญี่ปุ่นอยู่ครับ
ก็สนุกดี
<laughs>
โอเคค่ะ
ครับ ผมชื่อมนัส พงศ์สุประดิษฐ์ครับ มาจากจังหวัดนครสวรรค์ เป็นครั้งแรกที่ได้ อ่าร่วมทัวร์กับ หม่อมถนัดแดก รู้สึกประทับใจมาก อ่าแล้วก็ ถ้ามีโอกาสขอให้หม่อมจัดอีก นะฮะ ก็ได้รับความสนุก ลูกทัวร์เป็นกันเอง อ่าไม่มีการนั่น กินอิ่มจนจะอ้วกอะ <laughs> เอ่อเป็นกันเองดีครับ อยากมาอีกถ้าหากว่ามีโอกาส ครับ ขอบคุณครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จักทริปนี้นะคะ แฟนเขาเป็น เอฟ ซี ของอ่าคุณเสก
หม่อมถนัดแดก
ของหม่อมถนัดแดก <laughs> ก็เลยบอกให้พี่อะติดต่อไปที่ทัวร์นี้ เอ่อตอนแรกยังไม่รู้รายรายละเอียดใดๆเลยนะ แต่ได้เห็นเขาเปิดให้ดูว่ามีการมาสำรวจมา survey แล้ว น่าน่าสนใจก็อยากจะมา พอได้มาแล้วโอ้โหเกินความคาดหมายเลยอะ ดีมากๆ อยากให้จัดอีกนะคะ รู้สึกประทับใจทุกๆ ทุกๆช็อตเลยอะ <laughs> ทั้งในรถทั้งนอกรถทุกตอนเลย ดีมากเลยค่ะ อยากให้แฟนพูด
อา อาอาหารดี ที่พักเยี่ยม ท้องแตกแน่ๆ จัดใหม่จัดใหม่
จัดใหม่นะคะ ครั้งหน้าจะไปด้วยอีกค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าทริปนี้ถ้าใครไม่ได้มาต้องรอโอกาสหน้า และพยายามมามันสุดยอดแห่งความที่คุณ จะประทับใจในสิ่งที่ทางผู้จัดได้ เสนอให้ท่านแล้วก็ ร่วมกันอย่างสนุกสนานทั้งทริปฮะทริปนี้ทุกคนน่ารักทุกท่าน และก็มีความ ยินดีและเต็มใจในสิ่งที่มาเที่ยวแล้วดีใจมากๆที่ได้เที่ยวในทริปนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก